ครับ
สวัสดีครับพ่อ
ครับโอ้มากกว่าเก่านอหมูหันนี่ก็ไปกัน
<laughs> พ่อ
ครับ
ได้ยินว่าไอ้พ่อแล้วแซ่ว่านอนพ่อฝันเห็นหมูหันเนี่ยพ่อ
ว่ามันได้ไปด้วยกันตลอดเลยฝันเห็นแต่กันเนี่ยว่า โอ้ย มันไม่ยังบ่ฝันเห็นจักเที่ยเนาะ
ไหว <laughs> พ่อ
ครับ
พ่อกินซีเคไปมื้อนี่
ซีเค
แมนกินไปมื้อนี่
บ่พ่อบ่กินเด้เอาให้แต่งัวกิน ตั้งแต่ถือก็บ่ย่างแล้วขึ้นแล้วแต่แม่นแล้ว คนก็มาถามซื้อดีดีบอกไปซื้อน้ำหมูหันไปบ่
พ่อบ่ต้องเบอร์โทรเพิ่นให้พ่อสิหาของคิวผมพ่อว่าให้เบอร์โทรมาผมตรงเลย
บ่พ่อว่าให้เขาโทรมาหาพ่อแต่พ่อได้กินสักหน่อยมันบ่ซั่น
<laughs> เอาอัน มื้อนี้มาตัวพ่อมื้อนี้
มื้อนี้พ่อได้มาสองตัวนั่นแม่ลูกกับแม่นี่ล่ะ
พ่อผมอันเพิ่นบอกว่า FC บอกว่าเห็นพ่อเฮ็ดงานหนักหลายให้กินนมไว้เด้อพ่อ
โอ้ FC บอกอ่ะ
แมน
พ่อกินอยู่
กินทุกมื้อบ่ครับ
กินแต่ว่าบ่ได้กินนมกล่องเด้
กินนมหยังพ่อ
กินนมสดกินน้ำยาย
มันมีน้ำบ่พ่อตัวนี้
โอ้ กันดูโดนๆก็มีแน่อยู่นั่นนมยายก็ได้มันบ่เห่าจักเที่ยเนาะ
แม่นบ่ครับ
ครับ
ไปเบิ่งงัวพ่อมื้อนี้เอามาสองตัวบ่ครับ
แม่นสามตัวนั่นลูกมันนั่นยืนอยู่นั่นพวกนั่นไล่มาแน่ให้มันเข้ากล้องแน่ครับ
บ่
คุณ ครับ
เอามื้อนี้บ่ธรรมดาดีนะครับมื้อนี้ อันนี้มานี่ท้องว่างพ่อตัวนี้
อันนี้ท้องว่างขึ้นอยู่พอดีครับ
ฮะขึ้นแล้ว
บ่ท่านมีอันเวลาไปตรงกันไปทับกันที่ทับพอสิเสียเงินอีกพอเลยบ่ทับ
แม่นบ่ครับ
แม่นนี่ขึ้นเนี่ย
ขึ้นนี่ลีบ่พ่อบ่ตัวเนาะ
ขึ้นนี่หลีเด้เอาไปพร้อมทับเลยนี่
บ่ตัว
บ่ตัวว่าความจริง
เว้าความจริง
แม่น
เอานะครับผู้นี้เพิ่นว่าบ่ตัวความจริงจักบาทละพ่อตรงสิ
อันพ่อห้องไว้57 แม่น
57 บ่ได้ขึ้นนี่ลีบ่พ่อ
ขึ้นนี่หลีเด้
นี่มันบ่อนยุบๆๆๆด้วยนะพ่อเนาะ
แม่น
เอานะครับตัวนี้ขึ้นนี่ลี
บ่อยทับกล้วยเลยเนาะ <laughs> บ่อย่าหาเฮ็ดไปตัวอะไร
<laughs>
ฝนที่บ่ตกถูกต้องตามฤดูกาลเนาะ
ห้องหลายแต่40,000บ่ได้ติ
บ่อย40,000มันก็หน่อยโพดเนาะ
ถามกันเบิ่ง ขายคักขายเนี่ยมันเด้อ
เพิ่นก็ให้ข่อย39ดอกก็บ่ให้ฮอด40,000คือเจ้าดอก
เอา40,000ก็พอละให้ไปเล่มนั่นแม่ค่าเสื่องค่าหยัง
เอาที่ค่าเจ้าซื้อไปข่อยลดให้1,000
รถหายหมื่นน่ะ
ข่อยลดให้เลยอีหลี
เอาบ่ทันกล้า
เพราะว่าข่อยก็
แม่บ้านมันก่อน
ข่อยห้องไว้อยู่
เอาให้เจ้าขายไปก่อน
บ่พ่อเสียงถึกตัวเด้พ่อ
ฮะ
เขาจะตัวถามซื้อพ่อซื้อๆเตี่ย
ถามตื้อๆแม่ถามบ่ตื้อนะคันจกเงินก็ให้อยู่แล้ว แนวว่าจกเงินจากเตียบ่คือพี่น้องตั้งเพิ่นโทรมาซื้อเด้เพิ่นส่งเงินเข้าบัญชีเลย
แม่นบ่ครับพ่อพ่อบ่โกงหัวเนาะ
แม่น แม่นบ่โกหกบ่หลอกลวงดอก
ครับ
นั่นแม่นั่น
เอา
แม่นั่นพ่อก็ห้องไว้59นี่ลูก
59
แม่นี่ลูกมันคุณไปไว้นั่นแน่นี่แม่ลูกนี่แม่59ครับ
59,000 บาท
แม่น ลูกกะฮู้หมูหัน
ลูกกะฮู้
แม่น
ลูกตัวแม่นะพ่อเนาะ
แม่น ลูกตัวแม่
พ่อมันดิ
พ่อมันตัวผู้เด้
<laughs> มันบ่มีพ่อตัวแม่เด้พ่อ
บ่ พ่อตัวแม่จังได๋ พ่อก็ตัวผู้ แม่ก็จังตัวแม่เนี่ย
โอ้ มันได้ลูกตัวละพ่อ งัวตัวนี้
ได้ลูกตัวเดียว
ครับ
งัวลูกแรกนี่ แม่บักใหญ่เนาะ
พ่อ งัวตัวนี้มันนั่น มันมีตาแย้มแก้มจ้ำบ่นี่พ่อ
ฮะ
มันตาแย้มแก้มจ้ำ
บ่ บ่ เพิ่นบ่เอิ้นตาแย้มแก้มจ้ำคืออันควายเด้
เอิ้นว่าไงครับ
งัวเพิ่นบ่เอิ้น งัวมันออกโบดเนี่ย โบด
อ๋อ ถ้างัวออกโบด
เออ
ถ้าควายตาแย้มแก้มจ้ำ
เออ ปลายหูดำ หีดำ
ครับ
งัวโบด
โอ้ จักบาทพ่อโคมนี่
59
59
ถามสองเทื่อพ่อก็บ่ลืมดอก 59 คือเก่า
<laughs> เอาพ่อ ขอเบอร์ติดต่อนะครับ
ครับ 086
086
053
053
7817
7817
ครับ
พ่อเส็งเทวดาสนามพ่อเนาะ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ พ่อมีควายอยู่เด้อ บัดนี้จังไปในทาง
ครับ
ครับ